จริงๆอยากได้แว่นนี้เลยครับที่ใส่คอนแทคเลนส์ตอนนี้เราต้องใส่ทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งแว่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติเล่นบนเวทีอย่างเงี้ยมันต้องใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าใส่แว่นมันเดี๋ยวมันหลุดแต่ทีนี้บางที message เข้ามาอย่างเงี้ยมันอ่านไม่ได้อะมันไม่เห็นอะมันก็เลยถ้าคิดว่าถ้ามันมีแว่นแบบมาทับตรงนี้ได้ก็จะดีมากอะไรอย่างเงี้ย
Mattaya อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center
สวัสดีพี่ปาล์มนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Mattaya Vision Center ค่ะสาขาเอ็มโพเรียมนะคะก็วันนี้เป็นยังไงบ้างคะพี่ปาล์มมาตัดแว่นโปรเกรสซีฟที่
ครับ ครับ ครับ
Mattaya Vision Center
ก็ ดีครับโดนลมพ่นสายตาด้วย <laughs> ครับ
<laughs> เป็นการวัดความดันลูกตาใช่ไหมคะ
ใช่จริงๆไม่เคยวัดอะไรแบบขนาดนี้มาก่อนนะครับเพิ่งรู้เหมือนกันว่าตาตัวเองยังใช้ได้อยู่ทุกทีมาวัดก็จะเป็นแบบสั้นยาวอะไรเงี้ย
ดูแค่ค่าสายตาเฉยๆ
ใช่ใช่นี่เป็นวัดสุขภาพด้วยก็เลย
อันนี้เรามีการตรวจสุขภาพตาดูเรื่องความดันลูกตาต้อกระจกต้อหินให้ด้วยแต่ของพี่ปาล์มก็คือสุขภาพตาดีค่ะไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ดีครับความประทับใจคือเขาดูแลสายตาดีนะครับชอบตรงที่แบบได้ตรวจสุขภาพตาตัวเองก่อนแล้วได้รู้ว่าแบบควรทำไงกับมันต่อไปอะไรเงี้ยซึ่งที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยที่จะว่าแต่สุขภาพตาเลยครับสุขภาพตัวเองยังไม่เคยตรวจมาก่อนเลย <laughs> ถึงวัยที่เราต้องแบบดูแลตาตัวเองด้วยเพราะว่าจริงๆเราก็ทำงานเรื่องเกี่ยวกับสายตามาเยอะเหมือนกันเพราะว่าเราทำอาร์ตด้วยแล้วแบบเพ่งตลอดเวลาอะไรเงี้ยลืมเรื่องการตรวจสุขภาพของตาไปเลยดีใจที่ได้มาอยู่ตรงนี้ครับ
แล้วตอนที่ตรวจวัดสายตานะคะแล้วก็ได้ทดลองเลนส์โปรเกรสซีฟเป็นยังไงบ้างนะคะ
จริงๆอยากได้แว่นนี้เลยครับที่ใส่คอนแทคเลนส์ตอนนี้
อืม
ที่อยากได้พอดีเลยเราต้องใส่ทั้งคอนแทคเลนส์ทั้งแว่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับสมมติเล่นบนเวทีอย่างเงี้ยมันต้องใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าใส่แว่นมันเดี๋ยวมันหลุดแต่ทีนี้บางทีระหว่างช่วงพักหรือช่วงนั่งเฉยๆอะไรเงี้ย มี message เข้ามาอย่างเงี้ยมันอ่านไม่ได้อะมันไม่เห็นอะมันก็เลยถ้าคิดว่าถ้ามันมีแว่นแบบมาทับตรงนี้ได้ก็จะดีมากอะไรเงี้ย
ซึ่งคนไม่ค่อยรู้นะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถใส่คอนแทคเลนส์แล้วใส่โปรเกรสซีฟทับไปได้อีกคนจะนึกว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
สมมติว่าพี่ทำงานนะคะใส่คอนแทคเลนส์ธรรมดาทั่วไปเลยแต่เวลาอยากจะอ่านหนังสือหรือว่าทำงานระยะใกล้ก็หยิบขึ้นมาใส่เดินใส่อะไรทั่วไปได้ปกติแล้วถ้าเวลาเราต้องการถอดแว่นก็ถอดมันจะทับคอนแทคเลนส์อีกทีหนึ่ง
อันนี้เขามีกันใช่ไหมครับคนก็ใส่กันปกติใช่ไหม
มีค่ะสามารถทำได้ เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเจอกับคนที่ใช้คอนแทคเลนส์เป็นประจำอยู่แล้วก่อนหน้านี้แล้วพอเริ่มมีปัญหาสายตายาวอะค่ะทำให้มองใกล้เริ่มไม่ชัดคอนแทคเลนส์ก็เริ่มเอาไม่อยู่แล้วก็จะต้องใส่แว่นทับอีกทีหนึ่ง
สิ่งหนึ่งที่ประทับใจนะครับที่เนี่ยเขาดูแลโดยคุณหมอสายตาไม่มีพนักงานปกตินะครับผมคือเข้ามาทุกคนรู้เรื่องสายตาหมดเลยนะครับมาแล้วก็วัดสายตาเราดูแลเราตั้งแต่ต้นจนจบนะครับและที่สำคัญคือเจ้าของที่นี่เป็นจักษุแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นรับรองว่ารู้จริง 100% แน่นอน
อยากตัดแว่นตาโปรเกรสซีฟต้อง Mattaya Vision Center Mattaya Vision Center.